ที่ยวเขื่อนสิรินธรนะคะ กำลังเดินเข้าไปค่ะ มาดูค่ะ เขาไม่ให้ไป ไป ไป กลับ ไปเท่าน้อยถ่ายให้เร็วๆ น้อยถ่ายรูปให้หลานนะ เขื่อนสิรินธรพี่น้องจ๋า พู้นฝั่งนั้น ตรงที่เขาผลิตไฟฟ้า
รออยู่นี่นะ นี่ เออ ไม่อะ
บันไดลงไปหน้าแม่น้ำค่ะ ขี่เรือใหญ่ สวยงามมากค่ะทุกคน หม่องเพิ่นผลิตไฟฟ้าอยู่พุ้น แผงโซลาร์เซลล์ แม่น้ำเขื่อนสิรินธร น้ำก็ใสมาก แผงโซลาร์เซลล์เห็นไหมทุกคน หม่องเพิ่นผลิตไฟฟ้า เขื่อนสิรินธร ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิป ขอบคุณค่ะ